ยกที่หนึ่งครับยกที่หนึ่งครับน้ำพุครับ ยกที่หนึ่งครับ นี่ครับกองเชียร์น้ำพุครับวันนี้นะ นี่ครับกองเชียร์น้ำพุครับวันนี้
มีแค่หมัดกับเตะ
คนลุกมาเลยเนี่ย
ยกแรกครับยกแรกยกแรกยกแรก ยกแรกครับ กองเชียร์ยังนิ่งอยู่ครับกองเชียร์ยังนิ่งอยู่
อะไรมาดูอะไรวะ
กองเชียร์น้ำพุยังนิ่งอยู่ครับเนี่ย กองเชียร์น้ำพุยังนิ่งอยู่ครับเนี่ย
ฉลาดต่อยดอก
ฝีมือ
เออ
เร็วกว่าครับเร็วกว่า
ฮะ
74ลอง52 74ลอง
เอียง
ด่วนต่อ52ครับ
52 74ร่องแน่เลย
มองหมุนกันมันบา
ที่กูให้ทีเด็ดไอ้
ราคาอะไร
มันได้ยังไง
74ป่ะราคาเขา74ป่ะถ้าเล่นเล่น52ป่ะ
ถ้าเล่นด่วนต้องเล่น52ครับ
เออ
ลอง74
เออนั่นแหละ นะครับกองเชียร์น้ำพุกองเชียร์น้ำพุเนี่ย นะครับนี่มีรายการกันหมดแล้วครับเนี่ย ต่อไปยกสองครับ ต่อไปยกสองครับยกสองครับ ยกที่สองครับ น้ำพุกับด่วน99นะครับยกสองครับ วงในได้อยู่แล้ว เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยกองเชียร์เชียร์หน่อย
ดีอยู่ครับน้ำพุ เออนิ่งๆไป
โอ้ย
กองเชียร์กองเชียร์น้ำพุครับกองเชียร์น้ำพุ
ตีหัวเข้าบ้าน
เฮ้ยเชียร์หน่อยดิเชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
เฮ้ย
พี่สิงห์เชียร์หน่อยแล้ว
โอ้ยวงในสู้ได้วงในสู้ได้
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเชียร์หน่อยรู้ไหมเราไม่กลัว
โอ้ย
ราคาอะไร4ต่อป่ะ ราคาอะไรราคาอะไร
เฮ้ย แดงแตกแดงแตก
เฮ้ยได้แตกเว้ย
ฮะ ยังก่อน
แดงแตก
อะไรแตกได้แตกได้แตกได้แตกโอ้ยกองเชียร์เพียบเลยครับกองเชียร์เพียบเลยครับ กองเชียร์น้ำพุครับ อ่ะ ฮะ ช่วยกันเชียร์น้ำพุหน่อยเดี๋ยวแล้ว ไล่ตึงมาดูพี่เขาต่อยหน่อยมันช่วยกันเชียร์หน่อย ตายละ แล้ว มาช่วยกันเชียร์หน่อยเนี่ยกองเชียร์น้ำพุครับเนี่ยเพียบเลยเนี่ย ราคายังอยู่ครับก็เราถอย ทำมันต้องขยันออกหน่อยขยันออก
แดงต่อ3-1
มวยหน้าเสือเขาคูหมูต้องขยันออกเลย ขยันออกหน่อย
ยัง
ต่อไปยก3ครับต่อไปยก3
ที่มุมอ่ะ เนี่ยช่วงที่สอง ไม่ใช่นี่เนี่ยลูกนี้
กูเห็นน้ำพุโดนแล้ว
ต่อไปยกที่3ครับ
เอาเลยลูกเอาเลย
ในไม่มีอะไรครับด่วน
อะไรช่วยกันเชียร์เลยอย่างเงียบดิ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  อย่างเงียบดิอย่างเงียบดิช่วยกันเชียร์หน่อยแล้ว
เอาเลยลูกเอาเลยมันเลือดออกแล้ว
ช่วยกันเชียร์หน่อยช่วยกันเชียร์หน่อย ไม่ต้องหนีมากไม่ต้องหนีมาก
ไปยาว
นี่ไม่ต้องหนีมาก
เลยลูกเอาเลยเลยเรียกการตก
ช่วยกันเชียร์หน่อยช่วยกันเชียร์หน่อยแล้ว แล้ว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 เฮ้ยไปไหนมานั่น ช่วยกันเชียร์หน่อยช่วยกันเชียร์หน่อยแล้ว กับทีมงานสามารถเพลงรุนยิงครับเชียร์น้ำพุ
เน้นเน้นเน้น
สู้ไปเลยนายสู้ไปเลย ยก3ครับยก3ครับ
ไปยาว
จะไปก้มดิก้มเดี๋ยวได้ล่วงดิ
เอาไปไงล่ะ
เนี่ยเป็นลง อันแต่ก้มอย่างเงี้ยก้มมันก็เป็นรองเดี๋ยว
8-1เลย
อย่าไปก้ม เอาละเอาละ
ก้มทำไมก้มจัง
อย่ายอมอย่ายอม
เอาเลยบวกเลยเป็นไงเป็นกัน อย่าถอยเยอะดิ
เป็นรองเยอะละส่งเป็นรองเยอะละ
10-1แล้ว
10-1 10-1
เดินดิอย่าถอยเยอะ แทง โอ้ยเลือดเต็มเลย
อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย
อย่าก้มสิลูกก้มทำไม
อย่าถอยมันโดนไม่ล่วงแล้วอย่าถอยอย่าถอย
มือเดินแทงได้ไหม
อย่าไปถอย
มือเดินล็อกดีล็อกดีเลย
เขาไม่มีอะไรแล้วอย่าไปถอย เดินสู้ไป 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 ตีไป ตีไป ตีได้ตีไป ตีได้ตีไป เป็นรองครับ เป็นรองครับ เป็นรองครับ
เอาดิ อย่าถอยดิ อย่าถอย อย่าถอย
แข็งใจ แข็งใจ อย่ายอม แข็งใจ
เวลา
เขาหมดเหมือนกัน เออ
ฮะ ยืนนี่เลยไง
หมดยก 3 ครับ หมดยก 3 ครับ เป็นรองเยอะครับ เป็นรองเยอะ ฉลามชลไม่ถอยอยู่แล้ว ต่อยเขาไม่ขึ้น อย่าไปถอยนะ ไม่ต้องไปถอยแล้ว เออ ต่อไปยก 4 ครับ กองเชียร์เงียบครับ เป็นรองเยอะ
บอกน้ำพุอย่าถอยเยอะ ไอ้ลิง
อะไรนะ
ถอยเยอะแล้วโดนหมัด
ผมก็เลย
มันไปถอย ทรงมันไปถอย ต้องย่างอัด ย่างอัดแล้ว มวยมันเป็นรองเขา มวยเป็นรองเขาไม่ต้องไปถอยหรอก ไปถอยมันก็ยิ่งแพ้ไปเรื่อย แพ้ไปเรื่อย แพ้ไปเรื่อย
เรื่องถอยบอก ออกกำลังอย่างเดียวเลยตอนนี้
เออ เดินอัดอย่างเดียว เห็นบ่ครูลั่น มันต้องย่างอัดอย่างเดียวไป ขึ้นไปเป็นรอง มันไปถอยบ่ได้ดอก สู้ไปโลด
เออ ออกต้องสู้เข้าไป
โดนก็โดน โดนก็โดนไปโลด เออ
โดนไปสิ
เออ เนี่ยครูลานบอกเดินก็เดิน ไม่ต้องไปถอย ขึ้นไปเป็นรอง ไปถอยก็ยิ่งเป็นรองเยอะ เออ
มันถอยไม่เป็นไอ้นี่
อาวุธเราก็ไม่ได้เสียเปรียบอยู่แล้ว
มันถอย มันจะทำไม่เป็นเลย
เออ เราดันสู้กับมันเลย เออ ไม่ต้องไปถอย
เพราะมันมวยแต่
แม่นบอกครูลั่น ต้องดันไปถอย ไปถอยเป็นรอง เขาแฮงเป็นรองกันวะ เออ
ยังไงก็ไม่ชนะเขา
เออ มันแฮง เขาแฮงชนะสบาย ไปถอย ดันสู้กับเขาไปเลย เบิดก็เบิดไปเลย บ่ให้คนนั่นไปโลด เออ นั่นแหละ
สวนทางปืน
เออ ต่อไปยก 4 นะครับ กองเชียร์อาจจะเงียบหน่อยนะครับ ครับ ต่อไปยก 4 ต่อไปยก 4 ครับผม กองเชียร์เยอะเลยครับน้ำพุวันนี้ ยก 4 ครับ ยก 4 ครับ เป็นรองเท่าไหร่ เป็นรองเท่าไหร่ตอนนี้ 10 เท่าไหร่ 11 ครับ เป็นรอง 11 เป็นรองถอยอาวุธไม่ได้แพ้ครับ แต่จังหวะเราไปถอยแล้วก็โดน
ไม่ถอยนะพูดไม่
ตัดคอเลย
มันต่อยเหมือนแบบยันๆ นะ ไปก้ม ก้มรับก้มหยังเขา มันก็เลยเงียบครับ เงียบครับ เงียบครับ กองเชียร์เงียบ
อย่าไปก้มดิ ก้มทำไม
เออ เออ มันไปก้ม
อย่านะ อย่านะ
มันไปออกทรง ออกทรงแน่เนี่ย มันก็ทรงแพ้เขา มันไปก้ม เออ มันไปก้ม ตกใจ ไม่อะไรครับรอเจอฉลามชนครับเนี่ยฉลามชนนั่งนิ่งอยู่ นั่งดูฟอร์มอยู่
อย่าถอยดิอย่าถอย
เฮ้ย เอ้า
ก้มกลางเลย เฮ้ยล่วง
ใครล่วงอ่ะ
ไอ้น้ำพุ
ใครล่วง
เขาไม่ได้นับหรอก ปรับเลยอ่ะ
ฉลามชนดูแล้วเป็นไง
สู้ครับ
ฮะ
สู้ได้ครับ
กล้ามท้องเล่นวันละ500นะ
ครับผม
อย่าให้เขาต่อยท้องนะ ต่อยท้องก็ไม่กลัวรู้ป่ะ เล่นเยอะๆ เนี่ยมีโอกาสเจอฉลามชนครับ ถูกคู่ครับล้มแชมป์กันเลยครับ กองเชียร์เงียบเหงาครับ ฮะ ยังก่อน ได้เลย เรายังมีฉลามชนส่งเข้าประกวดนะครับ ฉลามชนเราไม่กลัวครับมวยทรงนี้ ฉลามชนยังรออยู่ฉลามชนยังรออยู่ ฉลามชนยังรออยู่ ครับ ย่านบ่ว่าย่านบ่
บ่ย่านนะบ่ย่าน
เห็นความว่าไม่กลัวนะครับแค่นี้ครับ
มาเลยถ้าเลย
ซ้อมแล้วมืออื่น สวัสดีก็เอวแล้วเอวแล้วสวัสดีนะครับไปหน้า
ครับ
ฉลามชนต่อ13เสร็จแล้วก็เจอแน่นอนครับตัว99ครับฉลามชนไม่กลัวครับ ครับสวัสดีครับ